น้องมีชื่อว่า
เดียน่า
เดียนานะคะ เดียนาหน้าตาน่ารักมากเลย อายุ
แปดขวบครับ
แปดขวบนะคะ ป๊าป๊าถามป๊าป๊าหน่อยว่าทำไมป๊าป๊าถึงไม่ทำหมันน้องคะ
<laughs> กลัวเขาเจ็บครับ
กลัวเขาเจ็บ
ใช่
นะคะ กลัวเจ็บสงสารน้องไม่อยากทำนะคะ
ใช่
ให้ป๊าป๊าได้พูดกับหลายๆบ้านที่มีน้องหมาตัวเมีย
ครับ
ควรจะ
ควรจะทำหมันครับตั้งแต่อายุยังน้อย
ควรจะทำหมันก่อนอายุห้าขวบ
ครับผม
เพราะว่าวันนี้เดียน่าอายุแปดขวบอยู่ดีๆก็มีหนองไหลจากจิ๋ม
แปดขวบ
ใช
ครับ
ไห่ลปุ๊บน้องซึมปั๊บเลย แต่ตัวนี้จริงๆเขาเป็นแบบปิดมาก่อนนะคะ
อืม
แบบปิดก็คือไม่ไหลเลยจนกระทั่งป่องมากๆ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายกำลังจะเสียชีวิตแล้วถึงไหลออกมา
อ๋อมันก็คือเกิดอาการมันไหลจากทางช่องเลือดเลือดนี้ป่ะครับ
อืม
แต่จะตรงข้างล่างนี้นะคะ
เนี่ยมันมาจากทาง
อันนี้เป็นก้อนมดลูกใครยังไม่กินข้าว ห้ามดู
อ่ะ
ใครกำลังจะกินข้าวห้ามดูนะคะ บอกเลยนะคะ ในวันนี้ก้อนนี้ที่ป๊าป๊าสงสัยมากนะคะ ว่าแบบ
ใหญ่มาก
เอ๊ะ อะไรยังไงนะคะ เป็นอะไรนะคะ ก้อนนี้เป็นก้อนมดลูกนะคะ
ระวังค่ะ
นี่รังไข่
อือฮึ
รังไข่นะคะ
อืม
แล้วก็ มดลูกนะคะ นี่เป็น ฮอนนี่นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวนะคะ ตั้งนี้ อ่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ
อืม
ประมาณนี้นะคะ จริงๆมันต้องแบบมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ดูนะคะ ป๊าอยากรู้ว่าทำไมมันดูบวมๆเหมือนไส้อั่ว
อืมอืมอืม
อืม
นะคะ นี่นะคะ
อืม
เดี๋ยวนะคะ ไม่ออกนะคะ เดี๋ยวนะ
ไม่ออก
เดี๋ยวนะคะ ป๊าถือกล้อง
โอเค
ใช่ ป๊าป๊าถือนิ่งๆนะคะ นิ่งๆนะคะ อ่ะค่ะขอมุมนี้นะคะ
ได้ครับ ได้ครับ
อ่ะ ถือมุมนี้ไว้นะ
อืม
อืม
อืมนี่ไงน้ำที่ออกมา
ใช่ น้ำที่ออกมาอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ
อืม น้ำที่ออกมาจาก
น้ำที่ออกมาจากจิ๋มน้องอยู่ในนี้หมด่เลย
ใช สีนี้เลย
สีนี้เลยนะคะ
ค่ะ โถลู้ก
โอ
โอ้
น่าสงสารมาก
โอ้โห
โอ้มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
ตายแล้วเดียน่า
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ป๊าป๊าจะ
ทำแน่นอนครับ
ทำ
กลิ่นเหม็นไหมคะป๊า
อืม
ไม่รู้ไม่ได้กิน
อืม
เอาแล้วป๊าป๊าไม่ได้กลิ่นหมอกลัวนะหมอได้กลิ่นเหม็นมาก
ไม่ใช่
ป๊า
หมอกลัว
อ่ะดูหน้าน้อง
สดใสมากเลยครับตอนนี้
ให้ป๊าป๊า ได้ฝาก กับตัวที่ยังไม่ได้ทำหมันที่อยู่ที่บ้านของหลายๆคนป๊าจะพูดว่า
อืม
แนะนำให้ทำครับ เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะเสียใจไปตลอดชีวิตเลย
ใช่
เรารักเขาเพราะเราไม่อยากให้เขาเจ็บ
ใช่
อืม
เราก็เลยไม่ทำหมัน
ถูกต้อง
แต่ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วป๊าป๊าจะพูดว่ารักเขาต้อง
ทำ
ต้องทำมันครับ
ทำ ต้องทำจริงๆหมอมน
เขา เขาบอกว่าเนี่ยกลัวมากเรื่อง
อืม กลิ่น
อืม
กลิ่นเริ่มมาละ
ของการวางยา
ใช่กลัวร้องไห้ไปแล้วตอนแรกคุยกับคุณหมอหมอบอกว่าอาการหนักมากแล้วร้องไห้แล้วกลัวไม่ฟื้นกลัววางยาสลบไม่ฟื้นว่าน้องอายุเยอะ
อ่ะฉายแม่ได้ไหมเห็นแม่ได้ไหมคะ
ได้
ได้ครับ
อายุเท่าไหร่คะแม่
แม่หรือหมา
มา
แปดขวบค่ะ
แหมกล้องสั่นเลยแปดขวบนะคะ
ค่ะ
แม่ก็กลัวเรื่องของการวางยา
ใช
ใช่ค่ะ
หลายๆคนบอกว่าวางแล้วอาจจะไม่ฟื้น
่
ใช่กลัวเรื่องนี้มากเพราะว่าน้องอายุเยอะแล้วก็มีหลายเคสที่เราเคยเจอว่าวางยาแล้วน้องไม่ฟื้นน้องตัวเล็กอายุเยอะด้วย
อ่านข่าวจากเน็ตเยอะไปหน่อย
ค่าเลือดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปตรวจอีกที่หนึ่งไม่แย่เลย
ใช่
ผ่านเพียงหนึ่งสัปดาห์นะคะผ่านเพียงหนึ่งสัปดาห์
ใช่
เป็นไงคะเปลี่ยนแปลงค่าเลือดแย่มากนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครที่มีน้องหมาตัวเมียนะคะคลิปนี้อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์
จริง
ทำก่อนอายุห้าขวบน่ากลัวไหมคะการทำการวางยาใช้เวลานานไหมคะ
ไม่นานเลยครับ
ไม่นานเลยออกมาก็คือน้องฟื้นแล้วดีใจมากคือลุ้นตั้งนานผ่าตัดแป๊บเดียวเองค่ะ
ผ่าแป๊บเดียว
ใช
นะคะแนะนำเป็นการดมยาสลบอาจจะปรึกษาคุณหมอใกล้ๆบ้านนะ
่
อือฮึ
คะให้เป็นการดมยาสลบนะคะ
ค่ะ
ทำเหมือน
ไม่ได้ทำ
มีจริงไหม
มีจริงนี่
แน่นอน
เออ
คือนี่ชมพูเห็นไหม
เขาบอกว่าน้องหมาที่บ้านสิบเอ็ดขวบอยากไปทำหมันและขูดหินปูนค่ะตัวนี้ได้ขูดหินปูนเหมือนกันเปิด
ขูด
ใช่
ฟันให้ดูหน่อยค่ะ
ค่ะ ขาวจั๊วเลย
อ๋อกินปากหายเลย
อื
อันนี้ก็เลยว่าได้ทั้งทำ
ม ใช่ทีเดียวเลยค่ะ
มดลูกอักเสบแล้วก็
ครับผม
ทำฟันทีเดียวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เออก็สำหรับวันนี้นะคะให้แม่ได้พูดนิดนึงพามาหาหมอมนเป็นไงบ้างคะ
สุดยอดค่ะคือเชื่อเชื่อมือหมอมากนี่คือมั่นมั่นใจมากเลย
ใครแนะนำมาใครแนะนำมา
ติดตามมาจากเพจค่ะไม่มีใครแนะนำแต่แบบว่า
อืม
save เก็บไว้ว่าแล้วก็มาดูในเพจคุณหมอรักษาผ่าตัดหลายเคสมากเรื่องทำหมันก็เลยมั่นใจว่าคุณหมอมีประสบการณ์ด้านนี้ผ่าตัดหลายตัวจริงๆค่ะระหว่างนั่งรอนี่คือออกมาหลายตัววิ่งป๋อเลยค่ะ
มั่นใจ
อ๋อสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณน้องเดียนาโอ้โหยิ้มโชว์หมอยิ้มมาก
อืม
ยิ้มมากขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบา
ขอบคุณคุณหมอ
ย
ค่ะ
ครับ